มหาจุฬาเป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยนต์ ทั่วทุกแห่งหน มนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมนิเทศสนั่นนานีรองผู้อำนวยการสำนักวิชาการวิทยาเขตขอนแก่น วันนี้นับว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะครับสำหรับชาวมหาจุฬาวิทยาเขตขอนแก่นที่ได้มีโอกาสในการแสดงมุทิตาสักการะต่อพระเดชพระคุณดรพระครูสุวิธานพัฒนบัณฑิต รองอธิการบดีวิทยาเขตขอนแก่นในคราวที่ท่านมีอายุวัฒนมงคล สี่สิบห้า ปีนะครับ ซึ่งในวันนี้ตั้งแต่เช้าเป็นต้นมานะครับทางผู้บริหารของห้องเรียนจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้บริหารของ วิทยาลัยสงฆ์เลยนะครับก็เดินทางกันแต่เช้านะครับตั้งแต่แปดโมง แปดโมงครึ่งนะครับก็มาถึงวิทยาเขตขอนแก่นในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา เศษๆนะครับซึ่งในการนี้ทางผู้บริหารของวิทยาเขตขอนแก่นก็มีท่านผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตขอนแก่นนะครับมีผอ.รองผอ.นะครับคณะเจ้าหน้าที่คณาจารย์นะครับหลายๆรูปหลายๆท่านนะครับก็ได้มาพร้อมกันอยู่ที่ กุฏิ พระพรหมสิทธินะครับซึ่งเป็นกุฏิรับรองซึ่งเราก็ได้ได้ใช้สถานที่ตรงนี้นะครับในการแสดงออก ซึ่งมุทิตาสักการะต่อพระเดชพระคุณนะครับซึ่งบรรยากาศก็เริ่มต้นด้วยการเตรียมความพร้อมนะครับหลังจากพร้อมกันแล้วนะฮะทุกส่วนงานมาพร้อมกันแล้ว ท่านพระมหาพิรัตกรอังสุมารีนะครับท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์เลยก็ได้นำกล่าว ขอขมาแล้วก็แสดงมุทิตาสักการะต่อพระเดชพระคุณ ดรพระครูสุวิธานพัฒนาบัณฑิตรองอธิการบดีวิทยาเขตขอนแก่นนะครับจากนั้นพระเดชพระคุณก็ได้ให้โอวาทนะครับซึ่งก็มีใจความถึงเรื่องของ พระเดชพระคุณอยากให้กำลังใจในการทำงานนะครับแล้วก็ให้มีกำลังใจแล้วก็ต่อสู้นะครับช่วยกันทำงานให้ประสบความสำเร็จ นะครับและหลังจากนั้น ตัวแทนของบุคลากรจากทั้ง สามสี่ ส่วนงานนะครับก็ได้ ถวายมุทิตาสักการะด้วยการ ถวาย มุทิตาจิตนะครับด้วยสิ่งของที่เตรียมมาเป็นเครื่องสักการะนะครับครับก็เสร็จพิธีในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจากนั้น ทางมหาจุฬาวิทยาเขตขอนแก่นก็ได้เตรียมภัตตาหารเพลเพื่อถวายให้กับพระเดชพระคุณนะครับในการ มุทิตาสักการะในงานอายุวัฒนมงคลในวันนี้ซึ่งในวันนี้พระเดชพระคุณ หลวงพ่อน้อยนะครับ พระเดชพระคุณพระกิติยานโสพลก็ได้มาร่วมกิจกรรมมุทิตาสักการะในครั้งนี้ด้วยนะครับทางมหาจุฬาวิทยาเขตขอนแก่นก็ได้จัดภัตตาหารเพลนะครับ ถวายให้กับพระคุณเจ้าที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็จัดเลี้ยงให้กับบุคลากรที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยครับ ครับอันนี้ก็เป็นข่าวมงคลแล้วก็เป็นความยินดีนะครับที่พระเดชพระคุณก็เป็นผู้บริหารที่มีคุณภาพมีศักยภาพแล้วก็ทุ่มเทเสียสละให้กับองค์กรมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีอย่างยิ่งนะครับที่เราทุกท่านได้มีโอกาสมาแสดงมุทิตาสักการะกับพระเดชพระคุณนะครับและหวังว่าบุคลากรทุกท่านที่ได้รับโอวาทในวันนี้ก็จะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ทำงานด้วยความรับผิดชอบ เต็มความสามารถนะครับเพื่อทำประโยชน์ให้กับ มหาวิทยาลัยนะครับผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพบริการสังคมทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นคงแก่ประเทศชาติพระศาสนาสืบไปครับครับพบกับกิจกรรมที่สำคัญของมหาวิทยาลัยของเราในครั้งต่อไปนะครับ